กลายเป็นดีเดี๋ยวไปขึ้นของเขาหลุดโค้งหลุดโค้ง
เหยียบไปเลยเหยียบอีกอีก อีก
ทดสอบคนขับใหม่
ไป เกียร์ออกจะนิ่ม อีก ปล่อยให้มัน smooth กว่านี้หน่อยเหยียบนิดเดียวพอ
เออได้
สัตว์ แม่งขับเองก็พอกันแหละ
ได้
เวนอีกไปอีกไปอีก top นี้ดึง top เนี่ยปล่อยดึง top
อาจารย์โหดหน่อยครับอาจารย์โหดหน่อย
ไปใส่สามยัดสามเลย
เสลองไงเนี่ยออกตัวแล้วลากแบบกดไปเลยเด้
ยัดสามดิ ดันขึ้นไม่ต้องโยกดันตรงไปเลยดันตรง
มึงก็ขับ
ตรง
มึงก็ขับให้มันดูก่อนในรอบหนึ่ง
ครับ
ดันตรง
เหยียบมึงขับให้มันดูในรอบหนึ่ง เดี๋ยวปล่อยปล่อยไม่ smooth ที่ตบไปลั่นเลย
แล้วจอดจอดแล้วขับ
ไอ้เสเสให้มันขับให้ดูรอบหนึ่ง
ดูถอนเท้ากัน
อ่าเดี๋ยวอาจารย์จะสอนให้ดูก่อนนะครับ
เดี๋ยวไม่ smooth โดน กระตุกระบัว
ตกใครปรับเบาะเนี่ย
กูดิ
เอาละครับ
ไม่ถนัด
อาจารย์ใหญ่พร้อมแล้วครับ ขับไม่ดีลั่นกระบาลแน่ครับ <laughs> มีแหงนมองด้วย เนี่ยนิ่ม
เก่งเยี่ยวเหนียวไอ้เหี้ย
นิ่ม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  <laughs> เป็นเกมนิ่มนิ่ม
เก่งโยกแม่งไปเลย เนี่ยปล่อยปล่อยมันธรรมชาติเนี่ยแล้วไปถึงค่อยๆเบรกเบรกเนี่ยนี่เริ่มแล้วก็ใส่สามโค้งใส่แม่งไปเลย
เอาพอพอให้มันให้มัน
พอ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 
เนี่ยเวลาช่วงโค้งช่วงอะไรเราจะเราดึงดึงสามรออย่างเดียว
อย่าอย่าไปปล่อยเกียร์ว่างอ่ะ
เอออย่าปล่อยเกียร์ว่างดึงสามรอ
เหมือนเด็กบางคนอ่ะมันชอบปล่อยเกียร์ว่าง
ไป
เข้าไปตรงไฟแดงต้องปล่อยเกียร์ว่าง
ปล่อยไม่ได้เกียร์ ออกสองอย่างเดียวสองอย่าไปชินอันนั้น ชินรถนู้นรถนู้นมันดันขึ้นรถนี้มันดันลง เออเหยียบ
อย่าอย่าตบอย่า
อีกประมาณพัน พันสองพันสามอ่ะ
เกือบเกือบสองอ่ะเกือบเกือบสองอ่ะลากไปเลยเสลากไป
เหยียบไปเลย
เออ อย่างแบบมันยังไม่รู้มันยังไม่คุ้น
ยังไม่รู้เลย ไม่ต้องเหยียบสุดเนี่ยไม่ต้องสุดก็ได้ เดี๋ยวจะมีหัวเกียร์จะนิ่มกว่านี้
เดี๋ยวก็ไปหาซื้อหัวเกียร์ใส่อีกอะ
อ๋อยกได้แล้ว เบรกใส่สามล้อ อย่าดันดิดันตรงเดียว
อืมเกียร์พังหมด
ดันตรงเนี่ยเนี่ย เออ
คาดเหยียบไม่สุดเหรอหรือไง
ตรงอะไรมันต้องผิดออกมาหน่อย
เฮ้ยสี่กับสามตรงกัน ถ้าสองมันจะมานิดนึงอันนี้เมื่อกี้มันดันเข้าหนึ่งงั้นจะดูหัวใช่ไหม ดึงลงตรง เออใส่ไปไป ไปใส่ห้าเลย
เหรอเหรอ
ใส่ห้า ผลักผลักไปหาตัวดึงไปหาตัวดึงไปหาตัวเออดันขึ้น
อ๋อเบรกเข้าสี
ดึงลงสี่ สี่แล้วก็มาสาม
ข้ามไปเลยกันเลย
ลงสามเออออกอ่ะตรงเออไป
คุณแล้วคุณแล้วคุณแล้ว
สามเนี่ยรถไหลๆเงี้ยใส่สามไม่ต้องใส่สองใส่สองหนึ่ง
ออกถนนใหญ่ไหมเนี่ย
ไม่ออกแล้วเงี้ย
<laughs> ทำไม
ลากลากดิเสียลากดิ กดเลยกดอืดไปเลย
อ๋อดูรอบดูรอบ
เออเปลี่ยน
ดึงดึงดึงตรงเออ
เอ อ เออ
เย็ดไปนะ
อัดอีกอัดกดลงอีกกดลงอีก
ดึงหาตัวเออดันผลักขึ้นหกดันดึงลงตรงตรงเลย
ทำไมได้ออกตัวแบบลากเอาไปเลยพืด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 ไปเลยเนี่ย
อย่าผลักอย่าผลัก ดูสังเกตดิเนี่ยดันอย่างเงี้ยมึงอย่าไปดึงงี้ดึงงี้มันหนึ่ง คือเนี่ยอย่าเพิ่งอย่าอย่าปล่อยก่อน เออเนี่ย นี่เนี่ยเนี่ยสองดันเนี้ยดันให้มันดังกึกเนี้ยไม่ถอย นี่ยังสอง เนี่ยปล่อยปุ๊บสามเนี่ยดันไปเงี้ยห้าดึงลงหก ไม่ต้องเนี่ยมันอยู่เงี้ยเนี่ยดันอย่างเงี้ยเลยไม่ต้องผลักนะเนี่ยถ้าผลักมันมันจะเข้าหนึ่ง อยู่อย่างเงี้ยจากสี่
เซฟเป็นชีสเซฟเป็นชีส
สี่เป็นสามเนี่ยดันปล่อยปล่อยแล้วง่ายๆคือมึงปล่อยว่างปุ๊บดันขึ้นดันตรงไม่ต้องมาดึงอย่างงี้ นิดเดียวเออดึงลง
เซฟเป็นชีสอ่ะจำไว้
ดึง เออ อันนี้มันยังง่ายคิดอยู่ ไม่เหมือนพวกนั้นกว้าง
ไม่เหมือนอย่างของไอลีเขาไอลีเขาขับไปจนกว้างหมดแล้ว อี
ถ้าไม่ถนัดปรับพวงมาลัยดึงเข้าดึงออก ถนัดปะล่ะ
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ออกตัวแบบปี๊ดเลยอ่ะสองสามสี่ห้า
ออกเรียงเลยออกเรียง
เอาแบบรอบสุดอ่ะ
มันรอบไม่ได้ ดึงมา
วิ่งขบวนตามเขาไม่ทันนะ
สองสองสองสามสอง
เออ
ไปปี๊ดเลย รถมันมีโบกดได้
ฟังเสียงแล้วนะ ปล่อยดันตรงเออ
ไปอีกลากกดเลย กด
กดอีก ดึงลงดึงลงเลย
เออ
เออถ้ามึงเร็วคลัตช์ปล่อยให้มัน smooth อีกนิดนึง
เดี๋ยวขับไปมันก็นั่นเองแหละ
มันสูงแล้วมันต่ำอ่ะ
ยังไงคาร์ดอ่ะ
เออมึงเหยียบเยอะหรือเหยียบน้อยอ่ะ
เออ
ตั้งใหม่
เหยียบเยอะ
เหยียบลงไปสุดเหรอ ไม่ต้องสุดเอาครึ่งเหยียบไปครึ่งนึง
อ่า
อืมไปเหยียบนู่นน่ะ เสมชอบคลัตช์สูงกับคลัตช์ต่ำอ่ะ
เออ จะเหยียบเยอะเหยียบน้อยปล่อยน้อยได้ในของกูมันปล่อยนิดเดียวต้องปล่อยสุดเลยอ่ะเหมือนมันจะกระโดดมึงพยายามค่อยเลี้ยงออกเลี้ยงเลี้ยงแล้วค่อยเหยียบ
แต่กูลองเดียวว่ามันเป็นยังไงวะ สาม กดให้เสียงเทอร์โบดังวิท
ไม่ไม่ได้ ตรงเออดันตรงเออ ค่อยๆปล่อยมึงอย่าปล่อยเร็วดิค่อยๆปล่อย
เอาเสียงเทอร์โบวีดเนี่ย
โบขาด ไปยัน
อืม
ช็อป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 ไปช็อปช่วยด้วย
เบรกดีนะคันเนี้ยไม่ทิ่มนะไม่จึกนะ
สามต่อ
เนี่ยเอาสอง สองจะไม่จำหยุดเงี้ยสอง ถ้าไหลไหลเรื่อยๆอ่ะใส่สามถ้าถ้าจะจะนิ่งเลยใส่สอง เนี่ยปล่อยแรง
S
ไอเนี้ยทีเนี้ยสายพานจะหย่อนละ
ไหนไอ้เสจับได้ไหนมันตึงยังไงวะ
ฮัลโหลครับ